เอาเพื่องทำอิฐ ให้ได้
ตอนเขายังเห็นอยู่ ไม่ใช่ว่า
ผมโลกเลยทรงสุด
สวัสดีค่ะพี่น้อง นางสีนางจักมาแต่ไสค่ะ พะเวิบพะเวิบลงมาแล้วค่ะ
ให้ได้วะ
มงคลสิแล้วแล้วจึงลงมาค่ะ
ให้ก็ให้ทั้งลุ่มบ่ มือลงไปนั่นนะ
โอ้ มีการตรวจงานอีกนะคะ การตรวจเช็คดูค่ะ
ก็เห็นเลยแหละขั้นข้างบนนั้นพูดเอาเพื่องนะ
นี่เด็ก
ฮะ ว่าตัวเอง
ไปสิได้มานาง
ฉันก็ปวงแล้วว่าวันศีลนางอันนี้
โอ้วันจิละป่วงไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
ธรรมดาเหรอคะวันศีลเลย
<coughs> ไปฮอดไสล่ะคะ
ก็ฮอดแล้วก็แม่นไปพี่ภาษา
คือว่า ไปฮอดปากทรงปากซ่อง
โอ้ยโอ้ย
ไหนสิได้ ไหนสิได้ของฝากนั่น
บ่มีแล้วของฝากค่ะ ของฝากก็ไม่เอาน้ำอำมาลา
ว่า
มักโม
ปูไปเอาฮอดน้ำมาลาปู
สบายดีพี่น้อง
ก็ไปซื้อชาเขียวมาให้กินแน่
อุ้ยแน่ฉันลืมอีห้ามมึงเอาสัตยาว่าสันวาสีเรื่องนี่นะ
นั่น เอามาให้ก็หิวน้ำ
บ่แม่นของเหลือดอกฉันกินบ่เบิด
กินบ่เบิดก็ย่ามาสิกินนี่
มันบ่ได้มีน้ำแต่หญิง
เจ๊เอาน้ำอันนั้นมาใส่
เออเอาน้ำมันบ่แม่นบ่
น้ำแดงนะ ฉันสิกินน้ำมันมันจะจีไอ้
เดี๋ยวจักโลดล่ะคะ
ได้ซองรถแหละ
เดี๋ยวนี่
เออ
กินน้ำมันแล้วพร้อมกับไฟ
ได้ซองรถแหละค่ะ
ฉันก็ลืมมาแล้วอุ้ยบ่ซื้อมาให้หัวนางดอกนางขาวกะนางคือสิบ่อยากดอก
เอามาให้นะ อันนั้นน่ะ
บัดสิว่า
ว่าสัตว์
อันนั้น
นางคือสิบ่เมื่อยดอก
ก็คือผีนี่นะ
น้ำอยู่เฮือนนางก็มีฉันก็ว่านั่นนี่
ก็คือผีนี่เนาะ
เอามาใส่แล้ว
โอ้ ยฮอน
แล้วกินยัง
ตะกี้ฉันน่ะว่า สิลงไป มัดข้าวซอยอามาลาพนางน่ะบ่ทันได้มัด
เอาน้ำใส่
ฝนเอาสิมาอีกได้มื้อนี้นะ
<coughs> สิมาจังหวะป้าโคนมาแล้วนี่
ฉันว่าสิเกี่ยวมื้ออื่นฉันสิฟังเบิ่งอีกแล้วค่ะฉันยกเลิกเลยค่ะจะได้เมื่อบอกนางเอื้อย
30 31พุ่นน่ะพ้นจากสิ
ค่ะฉันสิประมาณวันที่1ที่2พุ่นแหละฉันว่าจังอยากเกี่ยว
นั่นแหละจังน่ะ
บ่ทันก้อยดอก
ทางเบื้องก่อนเฮ้ยจะหน่อยจี
โอ้ ฉันว่าสิลงไปมัดแล้วนางว่าโอ้ย เมื่อซะอีตุนนางเฒ่า เมื่อช่อยนางซานางแหงกระเฒ่าแล้วนางว่า <laughs> ก็เลยมาเอาคนสิมาก็นั่งคอยกันอยู่หั่น
ในสิได้มาได้ของฝากของเพิกแต่มาได้
ไม่มีหรอกไม่ให้ ก็เธอไม่ได้นั่นแน่อ่ะ
เบิ้ง
ทำไมล่ะ
ฉันน่ะกะนะ
กาว่า
กะว่ามาเลยเธอสิแล้วเลย
กระฉันคนแล้ว
ก็สิได้กินกับกงกับแกบอย่างโน่นนี่นั่นเออ
อ๋อเดี๋ยวคนขึ้นรถคนขึ้นรถแล้วก็แล้วค่ะเอ้า
แล้วก็ได้กินเบียร์เย็น
แล้วแล้วก็ได้กินเบียร์เย็นน้องบิ๊กว่ะ
โอ้
เหรอ
เออ
อุ้ยฉันว่ามาอย่างดี
วอมแล้วไหน
ฉันกินบ่ได้เธอ
ก็ไปใส่
ทำไมกินบ่ได้หน่อยบ่
เนี่ยฉันซื้อสูตรมาใหม่ฉันสิลองให้
เออลองดูที่ใส่ชุดอะไร
ฉันจะบักโมมาอยู่เฮือนคือไปจัง
เออคือไปจังกิน
นี่ให้ฉันถอดไปเจอนะนี่บ่
คือบ่อันนั้นเฮ้ย
นี่โลดว่าเรื่องเบียร์เลย
เอาหันนี้ก่อนจ้ะ
อีหยังบีก
บ่มีหยัง
เจ้าเอาพื้นคอยตี
ว้าว เขาว่าเรื่องเบียร์เลยได้เครื่องฝากมาโลด
คือฮอด
เอา
คือได้คือฮอดกันอยู่เฮ้ย เห็นไปสิอุ้ยอ่ะเห็นใส่น้อยใส่เดี๋ยวจะใส่
นี่ อุ้ยฉันว่าสิไว้อันนั้นแกะกล้องฉันบ่ทันได้
เออก็ใส่ลองเบิ่ง ลองเบิ่งซื่อ
ฉันสิไว้ใส่ไปตลาด
ๆเออก็ลองเบิ่ง
ฉันก็บ่ทันอยากโซ
นิดเดียว
นี่โบย
เลิศมากเลยค่ะ
มานะ
หน้าหักฟุ้งฟิง
บิ๊กซี่
บิ๊กซี่แอบเบิ่ง
เออ
<laughs> บิ๊กซี่
คุยกันนะมึงอ่ะ
จับนมรถบิ๊กซี่เร็วๆไปอ้อมหลังเลยบิ๊กซี่เร็วๆ บิ๊กซี่
แต่ว่าวันนี้จะไม่มีนมนะคะ
ไปต่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆพวกเราจะได้
โอ้ยมาต่อยหูเลือดนะ มาขยันขยอให้ซอยสิว่านะได้สะเฮ้ยอ่ะมาละว่า
เออ
อย่าว่าถ้าก็สิไข่สิขาดละ
โอ้ยเลิศนะ
เลิศตรงไหนคะ
เลิศกับชุด
ไม่เห็นกล้ามฉันเหรอ
ไม่เห็นค่ะ
อุ้ย
มีโบมีโบ
นี่ได้ใช้ชะชงมันได้ชะบันนี้เออสินกระโปรง
แม่น
บ่สินกระโปรงมันไปทางใด
ต้องใส่สิงกระโปรงมายิงแบบ
โอ้ยแนวมันได้
อันนี้ต้องผูกโบใช่ไหม
เออปูปู
ต้องผูกโบ
นมได้ซะนมหายมื้อนี้นมหายมื้อนี้
นมยังไม่ได้เอามา วันนี้นมหายนะคะ
มื้ออื่นใส่สินกระโปรงเด้อไปตลาดเด้อ
มันต้องผูกโบอย่างนี้เหรอ
มืออื่นบ่มือฮือปู่
มือหือ
เออมื้อฮื้อเนาะเออลืม
ปุ้ย
เอามากินแนะนำนะ
ปิง
เป็นอะไรเฮ้ย
เลิศอยู
หาสิ่นกระโปรงใช่ปะนี่
วันนี้ฉันไม่ได้ใส่ดากมานะ
เออฉันยังไม่ได้ซักเลยค่ะกองไว้อยู่นั่นแหละค่ะ
โอ้ไหม
เลิศค่ะ
มองไกลๆโอ้ไหม
โอ้
ใส่สินกระโปรงแม่มันบ่มีเลยเนาะ
บูมีซิกแพค
ครับ ยังสะอะไร ยังสะอะไร
นางงามแห่งท้องทุ่ง
ต้องมีอันนั้นด้วยนะเฮ้ย ต้องมีโบด้วยนะคะ
ก็นี่ไงโบ
เออแล้วกระโปรงสั้นๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นมฉันจะออกมาประมาณไหนอ่ะ
โอ้ยออกมาเยอะๆเลยแหละ เลิศนะเสื้อน่ะ เออ
120 บาทค่ะขยัดคอยัดเยียด
<laughs> เขายัดเยียดให้เหรอ
บอซอยกับไฮซอยค่ะอย่าว่านะได้สัก
เออก็สวย
120 ต่อกับบอลู
ก็สวยอยู่นะ
ฉันว่าสิต่อขึ้น150บ่ได้บ่ยิงเพิ่นว่า
นางก็บ่ยอมขายอีกบ่
ก็บอกค่ะอยากได้120ค่ะ
เออ
งานทางใจ
อุตส่าห์ต่อให้ลดกับบ่ลดเนาะ
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะ
หน้าสดใช่ไหมเนี่ย ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม เลิศนะ
แม่นบ่บิ๊ก
ก็แม่นั่นแหละบิ๊กซี่คือบอกไปโรงเรียน
อ่ะผู้ใดผู้
เอาไปเกี่ยวเขา
เจ้าคือบอกไปเกี่ยวฉัน
ใดชุกขี่รถลงมาแล้วผู้
เป็นคนดีเลยมันเป็นคนดีโอ้ยนักเลย
ผู้ชายบ่
ผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะ
ไผเป็นยิงบ่
นิ้งกับไผ่นะ
ตัวปิงบ่
บ่รู้คือกันค่ะ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ฉันสวยและรวยนิดหน่อย ถ้าสวยบ่อยๆ คงจะถูกฆ่าตาย
นิ้งกับไอ้เจ้อ
เออ มาเด้อค่ะ
มาคนเขาบอลนั่นนะ
บ่รู้แล้วสิมาตัว แล้วคนข่าวกับบิ๊กซี่มั้ง
เมื่อไหร่ ยัง ถ้าอยู่ยังมาแล้วดอก
มาไวๆ ไปสิ
มาไว
บ่ได้ยินดอกว่า
มาละ
สิไปยีบส่งตัวนี้ค่ะ
เย็บทำไมอ่ะ
แบบว่าจักเย็บผ้าเด้
ซื้อ เธอเย็บเป็นเหรอ
อ๋อ ก็ฉันไปทำงานเย็บผ้าตั้ง 7-8 เดือน ก็พอเย็บได้อยู่
ผมว่าแหละเจ๊สีเก่งทุกอย่างจริงเนาะ โอ้
งานบงงานบ้านฉันก็ทำ 7-8 เดือนค่ะ
มีอะไรที่เจ๊สีจะทำไม่ได้
กระเบือยันเรือรบค่ะ
ค่ะ
ทำงานนั้นนะตั้งแต่แบกๆ หามๆ
เออ ยัน
แล้วก็ต่อมาก็มาเย็บผ้า มาเย็บผ้าแล้วก็มาทำงานบ้าน
อ๋อ
แล้วก็มาเสิร์ฟอาหารค่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟ เป็นบาร์น้ำ ล้างถ้วยล้างจานค่ะ
ไปอยู่กรุงเทพใช่ไหม
มือลอกหมดค่ะ
โอ้ สรุปสุดท้ายงานสุดท้ายคืองานอะไร
มาทำขนมกุ้ยช่าย
<laughs> ชีวิตของนางแบบว่าเฮ็ดทำมาปัดทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ
กระปุกหนาเลย
ทำงานแล้วก็โอ้ยเฮ้ย ไปเฮ็ดงานขนมกุ้ยช่ายเนาะ เฮ็ดกลางคืน
เออ
เฮ็ดกลางคืนมันก็ดีอย่างนะ เพราะว่าเฮาเป็นอะไร
อย่าลืม
หมายความว่าแนวใด
รถตกคันนา
ความงามของฉันน่ะสิ เอ้ย
ไปแม่ไปซอยผู้บ่าวนะ
สละหัวใจแหละ
ไปเฮ็ดเกินงานกุ้ยช่าย
ใช่เนาะ
เออ
อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเฮาเป็นคนบ่มักไปเที่ยวอยู่แล้ว เฮ็ดงานกะ
เออ
เฮ็ดกลางคืนเนาะ กลางเว็นก็นอนค่ะ
โอ้ เฮ็ด
กลางเว็นนี่นอน เริ่มงานลงไป 4 โมงก็ลงเฮ็ดงาน เริ่มลงไปนึ่งแป้งแล้วค่ะ นึ่งแป้ง
เฮ็ดกุ้ยช่ายก็เป็นเดี๋ยวนี้นะ
ก็ได้นะ
ใช่ไหม
ฉันเป็นคนนวดแป้ง
เออ
แล้วก็ห่อ
เป็นหมดเลย
เป็นหมดค่ะ
อ้าย ผู้บ่าวมาหาเธอนั่นน่ะ
แล้วก็ <laughs> อย่ามาเอาโต๊ะคณะไปเลย
ไปนะแม่ไปอยู่ช่วยนะ
เจ็บเจ้าอยู่ใต้น้าเลยโอ้
เอ้า
สะดุดในความงามข่อยได้หันเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข่อยเสียรถ
โอ้ รถกระโตกคันนา ยังนี่เด้นี่ยังเท่านี้แหละ
ซ้ำนี่ละอ้าย ก็เหลือซ้ำนี่ละ
ซ้ำใดล่ะ
ซ้ำนี่เขาดีดขึ้นรถไถดีดขึ้นรถ
<laughs> บ่เหลือเมือเจสีดอกค่ะ
อันนี้คือ ซ้ำเรื่องของเรื่องคืออันลองสุดใหม่นะคะ ถอยมาใหม่
เออ
โอ๊ย ทำไมคือว่าเปิดโตด้วยช่องของหล่อนล่ะ
อ่ะ ทำไม
ไปใส่ไปอันนั้นอยู่ พ่อพ่อ
อ่ะ ปิดซะ ใส่เสื้อทัวร์ไปเลยแหละ
เย็บ เย็บตึกไปค่ะได้นี่
เออ
ใส่สวมเข้าไปเลยนะ
เก็บเลย เก็บขึ้นไปจนถึงแล้ว
ถึงเข้ม
พันเดียว
แถม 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 แถม
เก็บนะ
เอาขึ้นเลยได้
กอง
ใส่ตัวดังเทิงนะ
ละล้างบ่ 1 2 3 4 5 6 7 9 14เอาลังหนึ่งซะเนาะ
เก็บขึ้นก่อนเลยจังสิลงมาทางลุ่มนี้
หมดนี่ลังหนึ่ง
เบิดนี่ลังหนึ่งพอเนาะ
เอาบ่ล่ะ
มันน่าบัลลังมือค่ะ
ถ้าปั้นข้าวคือกันแหละ
ใส่ตรงมือก็ยังดำล้างมือนะ
แล้วก็สิ ปั้นมื้อนี้เลยเหรอ
ถ้ารถมาก็ปั้นเลยล่ะค่ะสิอยู่หยังคะ ในสายอันของฝากจากอำมาลานะมาให้เบิ้งแน่อยากเป็น
อยู่เฮือนไงมักแตงโม
เอาโทษไป ไอ้นั่นน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
อ๋อ
ฟาเบอร์แบงน่ะ
แค่ไปแบงค์เหรอ
เออไหน
ก็นี่ไง
มาดูซิไอ้
ของแท้
เธออย่านะ
อันนี้ของเธอบ่
บาท
ของฝากจากอีคิวค่ะขอบคุณเยอะๆนะคะ
ของฝากจากอีคิวบอก
แถวฮักหรือว่าจักนะ
ใช่
ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยคิวเด้อที่ฝากไอ้ฟาเบอร์แบงมาให้ค่ะ
โอ้ยเพิ่นยังสิฝากมาให้อยู่
แม่นบะ
อ๋ออีคิวเพิ่นยังสิฝากมาให้
ขอบใจหลายๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะคะที่เอามาสนับสนุนพวกนางทำคลิปค่ะ
เดี๋ยวหักหรือว่าจักเบิ้งก่อนนะ
ทำคลิปแล้วก็ทำคลิปให้มันเป็นตะเบิงแน่พี่น้องว่า ผู้ไทยเอาก่อนเมฆนั่นมันงาม
<laughs>
หน้าเธอเราก็ไม่ได้อยากเบิง
เอาอย่าเบิ่งแต่หน้าเธอเปล่าเอาจ้ะ
ไทยเอาง
เบิ่งหน้าเธอเด้อ
บอ หน้าสันแห้งก็บ่เป็นตะเบิง นี่เลย
ชี้จี้
อะไร
ถ่าย
ท่าอีหยังอ่ะ
ถ่ายเธอแล้วถ่ายหน้าเธอได้เนี่ย
เห็นอยู่บ่
เห็นอะไรแล้วเนาะ
เห็นแต่หน้าผีป่ะวะ
ฉันนอนถ่ายนะคะ
เธอบนหมุนอยู่ในเกาะนะถ่ายเร็ว เธอแบงใส่ดีใส่ทน
คนละอันเหรอ
ใส่ตะเนียฮะปีนา กับบ่เสียม
<laughs>
กับเสียม
โฆษณาเลย
ของแท้
ของแค่จากอีคิวค่ะขอบคุณหลายๆด้วยคิวเด้อขอบใจหลายๆขอบคุณมากๆจ้าของอะไรเอ่ย
ฉันอ่านบ่เป็น ของอะไรอ่ะ
ของอะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะมีแต่ภาษาปากีสน่ะ
อ๋อเหรอ
ฉันก็ ฉันก็อ่านเป็นอยู่ฉันบ่กล้าอ่าน
ไปซีแล้วเหรออีหยังก็ได้อันนี้ไปซีแล้วว่าเอาใช่
ฉันก็อ่านเป็นอยู่นะแต่ฉันบ่กล้าอ่านเดี๋ยวมันบ่ถึง
ใช่ไหม
อ้าว
ขอบใจด้วยจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะขอบคุณอีคิวที่ส่งมาให้แล้วก็ขอบคุณเจสีที่ไปรับมาให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณใคร ขอบคุณฉัน อ้าวฉันไปเอามา
ขอบใจอีเถาน้อยด้วยค่ะ
กองไว้ตรงนั้นเลย
<laughs> กูภาษาขอบใจมึงเลยกันแนวนี้เลย
เธอกองไว้ตรงนั้นแหละโอ้ย บางท่าว่าสิมาอยู่น้ำจีเจี๊ยบ
เอา บะ
ก่อนสิมาอยู่ก็ต้องเส้นยังมอบเรียบร้อยเธอมียังในกี่ดินกี่ดอนมีจักให้
โอ้ยก็เป็นบ่ได้ไล่ให้เลยค่ะ
ลิซี่โอ้ยลิซี่ป่ะวะ ยังก็
บิ๊ก
บิ๊กซี่ พาหูยัง
อะไรนะ
ลืมหมดชื่อ
เผาให้นายหรือบิ๊กซี่วะ
เบิ่งเด้อ
หมายความว่าจังใด
เบิ่งเด้อในกล่องเบิ่ง
อันนี้ของฉันนะคะอันนี้ฉัน
จี้ตะกะแตนได้นะพี่น้อง
ยิงข้างในมันก็จะ
ฮะ
โอ้โหไหวอยู่
เป็นจังอี้เนาะมันก็จะมี
นะ
ไฟเหี่ยก็ยันตะกะแตนตัว
ถุงนะคะแบบนี้นะคะ
โอ
เดียว้ แมงมันมันเอิญ แมงมัน
เธอชัดยัง
เอิญ
ยังเลยยังไม่ได้ซาดซาดได้ก็เขาเอามาอะไรก็มาแหละก็จังสิซาด
ชัดไว้คืนหนึ่งบ่
เบิดคือรถจังสายงะ
กายชาติอันมันมีคือว่าอันของเฮาเลย
ก็นี่ไง
สายชาร์จมันก็มีต่างหากวะ
ก็นี่แหน่นไผเสียบมาเอาของซัมซุงใส่ปะคะ ใช่เลย อันนี้มาเฮ็ด
เลิศค่ะ
เอาไว้นะเดี๋ยว
ไปเฮ็ดไปใหม่นะให้นะเด้อค่ะ
บ่ได้มาช่วย
เออ
อ้าวเฮ้ย จะเบิ่ง
เลยจะ
นี่เด้
เออ สายมัน
หูมันล่ะ หูมันอยู่นี่เหรอ
ไหนเอามาลองดูดิ มาลองเสียบดู
บ่เสียบแล้ว บ่ทันได้ชาร์จไว้
เหรอ ค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เลยเด้อจ้า
เอาคนเข้ามาทันแล้ว เอาไว้ส่ำนี้อีกแล้ว
บ่ให้เบิ่งดอกคนข่าวกัน เพราะว่าคนไปแล้วรถหนึ่ง คลิปหนึ่ง <laughs> สิเบิ่งแต่คนข่าวแล้วก็เบิ่งอยู่ไฮ่อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่แหละเนาะพี่น้อง
ลงมานั่งเบิ่งนั่งคนข่าวซื่อๆ นี่แหละ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้เจซีมาขนซอยคือสิแล้วไวอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ
ไผว่า
ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามา
บอกว่าฉันสิมาเบิ่งเจ๊เจี๊ยบขนข่าวได้มื้อนี้
ฉันบ่ได้บอกว่าฉันสิขอบคุณเธอ ฉันขอบคุณ FC ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมรับติดตามคลิปใหม่ๆ ของนางนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บิ๊กเจหาเล่นอยู่หั่นแหละค่ะ มาเร็วๆ สวัสดีก่อน
สบายดีป่าลูก
สิจี้ตั๊กแตนนะบ่ได้กินจักเทื่อดอกค่ะ
ไปสิหมายตรงนา
เขาเกี่ยวข้าวแล้วเจ้าน่ะเกี่ยวบ่เป็น เออ
เขาบ่ได้หาหมอหนึ่งไปเกี่ยว
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เกี่ยวบ้านมืออาจารย์